จีนระดมกลาโหม 100 ประเทศ เปิดเวทีร่วมมือทางทหารต้านสหรัฐ วันที่ 17 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก จีนเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนะคะ รวมพลคนด้านความมั่นคงระดับโลกก็ว่าได้ จัดประชุมปักกิ่งเชนซานฟอรัมนี่คือที่จริงแล้วในทางการมันคือครั้งที่ 12 แต่ครั้งนี้หัวข้อสำคัญทีเดียว ต้อนรับรัฐมนตรีกลาโหม องค์กรและนักวิชาการด้านความมั่นคงและทหาร 100 ประเทศนะคะ รวมแล้วประมาณ 1,800 คน งานนี้ไทยไม่ได้ไปร่วมนะ เพราะว่าพอดีเป็นช่วงต่อของรัฐบาลด้วย ในงานจัดขึ้นภายใต้หัวข้อเป็นทางการระบุว่าการรักษาความสงบเรียบร้อยระหว่างประเทศและการส่งเสริมการพัฒนาอย่างสันติ เรียบร้อยสุภาพเลยนะ ผู้เข้าร่วมงานจะร่วมพูดกันอย่างเท่าเทียม มีการหารือด้านสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคต่างๆ แสวงหาแนวทางการแก้ไขความขัดแย้ง เสริมสร้างสายสัมพันธ์ความร่วมมือและการสื่อสาร นำเสนอแนวคิดริเริ่มด้านความมั่นคงระดับโลกและแนวคิดริเริ่มเรื่องธรรมาภิบาลระดับโลก ร่วมกันก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น อันนี้โฆษกของปักกิ่งนะคะ ออกมาระบุจุดมุ่งหมายและก็หัวข้อการประชุม งานนี้จัดคู่ขนานพร้อมกันไปกับการซ้อมรบของสหรัฐและญี่ปุ่นนะคะ ซ้อมที่ทะเลญี่ปุ่นแล้วก็ทะเลจีนใต้ ที่สำคัญงานนี้มีการติดตั้งขีปนาวุธไทฟอน ซึ่งติดหัวรบนิวเคลียร์ฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็คือเหมือนกับที่เอาไปติดตั้งที่ฟิลิปปินส์แต่ที่ฟิลิปปินส์มีถึง 2 ระบบทีเดียว นักการทูตและนักวิเคราะห์ความมั่นคงจากต่างประเทศนะคะ ทั้งสายตะวันออกตะวันตก เขาคาดการณ์ว่าเจ้าหน้าที่จีนจะใช้เวทีนี้ผลักดันวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก่อนหน้านี้ต้นเดือนเองสีจิ้นผิงเสนอให้มีการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อต้านแนวคิดเจ้าโลกและการเมืองแห่งอำนาจของสหรัฐ งานนี้รวมพลคนต้านลัทธิล่าอาณานิคมก็ว่าได้ และตัวการสำคัญนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาสำหรับผู้แทนจากต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะจากประเทศตะวันตกและประเทศเพื่อนบ้าน จะมีการเข้าร่วมโอกาส เพิ่มเติมรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนากองทัพของจีนก็คือคล้ายๆแลกเปลี่ยนบทเรียนการสร้างกองทัพตอนนี้กองทัพจีนถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะถ้ารวมทั้ง3เหล่าทัพแต่ในทางมหาสมุทรทางทะเลอเมริกายังเป็นเบอร์หนึ่งค่ะรวมถึงโครงสร้างการนำของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจมส์ชานักวิชาการด้านความมั่นคงของสิงคโปร์นะคะเขาเชี่ยวชาญของเรื่องจีนบอกว่าเราสามารถมั่นใจได้ว่าผู้เข้าร่วมต่างชาติจะสามารถและจะพยายามดึงข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับระบบอาวุธสมัยใหม่ล้ำๆของจีนเนี่ยจากคู่เจรจาในกองทัพ PLA คือเขาก็เปิดใจนะคะว่าเข้ามาเนี่ยอยากรู้ถึงอาวุธใหม่ๆเทคนิคอลเมื่อก่อนเนี่ยปีที่แล้วพูดเรื่อง AI อันนั้นก็คือหาไปแล้วจีนอ่ะมีให้โชว์ให้ดูแล้วด้วยในงานนี้นะคะหุ่นยนต์ทหารหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดสารพัดหุ่นยนต์การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากจีนจัดพาเหรดฉลองวันแห่งชัยชนะสงครามโลกครั้งที่2ก็คือชัยชนะต่อญี่ปุ่นนะคะจัดไปเมื่อวันที่3กันยายนนี้เองโชว์เพียบเหมือนงานโชว์อาวุธล้วนๆเลยทั้งภาคบกภาคทะเลภาคอากาศและมีตัวตึงเซอร์ไพรส์เยอะทีเดียวให้เกิดความตื่นตาตื่นใจและเกิดความสนใจในวงการทหารงานนี้เลยมากันเพียบค่ะมีอาวุธความเร็วเหนือเสียงมีโดรนใต้น้ำมีขีปนาวุธนิวเคลียร์ทั้งพิสัยใกล้พิสัยไกลมีการปรับปรุงอัปเกรดทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธทั้งบินรบนักวิเคราะห์ยังระบุอีกว่ามีคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพการปฏิบัติงานและประสิทธิผลของอาวุธก็อยากมาดูให้เห็นกับตาเพราะว่าจะมีชมไซต์งานด้วยไม่ใช่พูดคนเฉยๆอันนี้ที่สำคัญตอนนี้มันอยู่ในสภาวะ ปะทุความขัดแย้งในหลายจุดว่าไฟทั่วโลกนะคะแล้วการเรียกร้องความมั่นคงความปลอดภัยของแต่ละประเทศก็สูงทีเดียวดังนั้นการจัดฟอรัมเรื่องการทหารของจีนเนี่ยจึงเป็นที่สนใจมากงานนี้สหรัฐก็ส่งคนมานะคะแม้ว่าจะเป็นระดับต่ำแต่ก็ถือว่าเปิดช่องทางการสื่อสารไม่ถึงขนาดแบบว่าไม่มองหน้ากันไม่สื่อสารไม่คุยกันเลยโอกาสเข้าใจผิดแล้วก็ตูมตามกดปุ่มโดยที่พลาดพลั้งประมาทมันเป็นไปได้แต่ไม่ได้ส่งตัวตึงมานะคะผบ.เซนคอมผบ.เซาท์คอมไม่มีใครมามีแต่เจ้าหน้าที่ซึ่งเคยรู้จักกันมาร่วมแน่นอนก็เป็นมารยาทแล้วก็เป็นความสนใจด้วยว่ามีอะไรคืบหน้าไหมอะไรไหมสหรัฐมุ่งส่งเสริมความร่วมมือกับพันธมิตรภายในแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเป็นหลักนะคะที่งานนี้มา เยอะส่วนใหญ่สายโลกใต้นะมากันเพียบมากันพร้อมหน้าพร้อมตาแอฟริกาเนี่ยกับ เพื่อนบ้านอีก 4-5 ประเทศมาร่วมส่วนใหญ่ก็สมาชิกบริกส์นะคะนำมาเลยละตินอเมริกางานนี้พลาดไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเวเนซุเอลากำลังสุ่มเสี่ยงมีโอกาสจะเผชิญหน้าทหารกับสหรัฐตอนนี้สหรัฐส่งกองเรือรบปักหลักที่แคริบเบียนจะว่าล้อมเวเนซุเอลาพร้อมบุกก็ว่าได้อ้างว่ามาปราบแก๊งค้ายาเสพติดแล้วก็ใส่ร้ายอีกต่างหากว่ารัฐบาลมาดูโรสนับสนุนแก๊งค้ายานั่นคือสร้างความชอบธรรมที่จะบุกโจมตีเขาใช้เป็นข้ออ้างบุกยึดอยากได้น้ำมันของเขานะคะประกาศโดยไม่สนใจอะไรเลยว่าพร้อมจะเปลี่ยนแปลงการปกครองของมาดูโรและตั้งค่าหัวประธานาธิบดีของเขาอีกด้วยอันนี้มันเหมือนกับ สมัยก่อนที่นักล่าอาณานิคมเอาเรือปืนไปขู่ประเทศอื่นๆเหมือนกันเลยใช่หรือไม่คนที่มาร่วมนี้แน่นอนแล้วนอกจากกลุ่มโลกใต้นะคะซึ่งก็จะมีแอฟริกามีเวเนซุเอลา ในละตินมาเยอะค่ะบราซิลก็มานะนอกจากนั้นแน่นอนแฟนประจำรัสเซียฝรั่งเศสบราซิลไนจีเรียเวียดนามและอื่นๆอีกมากมายทางเอเชียก็ไปนะคะมีแต่ไทยกัมพูชาไม่ได้ไปบทบาทของสหรัฐตอนนี้ในเอเชียแปซิฟิกดุดันไม่น้อยนะคะในด้านการทหารเพราะมากับแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต้านจีนเน้นพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อันนี้เคลื่อนไหวเอาการเอางานอินเดียเมื่อก่อนนี้เป็นแกนนำหนึ่งในควอดนะคะแต่วันนี้ มีปัญหากับสหรัฐเพราะสหรัฐเล่นงานก่อนนอกจากควอดนะควอดก็มีสหรัฐญี่ปุ่นออสเตรเลียนะคะอังกฤษแต่ตอนนี้ไม่เอาการเอางานเท่าไหร่เพราะว่าตัวหลักมีแต่ญี่ปุ่นและราคาที่นำหน้าเพราะอินเดียเนี่ยเมินประท้วงคือเพราะสหรัฐเล่นงานเขาทางด้านภาษีทีนี้นอกจากควอดแล้วเนี่ยสหรัฐได้จัดตั้งพันธมิตรออคัสซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียตรงนี้ก็มีปัญหาอีกเพราะว่าออสเตรเลียไม่อยากปะทะโดยตรงไม่ยอมตัดสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจแล้วก็ยังมีการไปเยือนเป็นทางการพัฒนาสัมพันธไมตรีด้านการค้าการลงทุนอันเนี้ย อ่ะเหี่ยวไปอีกแล้วสำหรับออคัสตอนนี้ก็เหลือนาโตเอเชียนะคะเปิดสำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นปั๊บนี่เลยซ้อมรบใหญ่สหรัฐญี่ปุ่นเอาไทฟอนติดอาวุธนิวเคลียร์เป็นหัวรบนิวเคลียร์มาติดตั้งแล้วที่ฐานทัพในญี่ปุ่นสร้างเครือข่ายพันธมิตรเต็มที่ ในด้านการทหาร แบ่งปันด้านข่าวกรองและฝึกซ้อมร่วมกันประจำ ตัวสหรัฐและก็เรียกนาโต้ของเขาด้วย อยู่ฟากนู้นแหละ แต่มาเอาเรือเดินสมุทรเนี่ยมาเดินผ่านช่องแคบไต้หวันท้าทายจีนบ่อยๆทุกเดือน หลังจากทรัมป์ใช้มาตรการภาษีหนักกับอินเดีย บังคับอินเดียนะคะ ให้เลิกซื้อน้ำมันของรัสเซีย ก็โดนอินเดียสวนกลับสิคะหน้าหงายไปเลย สัมพันธ์กลุ่มควอดก็เลยนิ่งไป ออสเตรเลียก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาการเอางานที่จะต้านจีน เพราะว่าในแง่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจทางการทูตยังเสมอต้นเสมอปลายไม่ถึงกับดีรักใคร่อะไร แต่ไม่ผิดปกติ ที่เอาการเอางานที่สุดตอนนี้ก็คือนาโตเอเชียนะคะ ชื่อนี้คิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือเป็นคนตั้ง การเคลื่อนไหวของจีนในเอเชียแปซิฟิก เกิดขึ้นคู่ขนานไปกับกิจกรรมทางทหารของสหรัฐ และก็พันธมิตรในย่านนี้ ตอนนี้เอาการเอางานอย่างที่บอกค่ะ ญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์ส่งสัญญาณต่อสหรัฐและตะวันตกนะคะ จีนจัดฟอรัมการทหาร จีนซ้อมรบ แล้วก็ลาดตระเวนร่วมกับรัสเซีย นั่นคือส่งสัญญาณว่าจีนจะไม่ยอมก้มหัวให้ผู้รุกรานแทรกแซงคนที่พูดคำนี้คือผู้บัญชาการสูงสุดกองทัพจีนค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493